กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะต้องบอกว่ายังคงเดินหน้าพัฒนาศักยภาพอย่างไม่หยุดยั้งเลยนะคะสำหรับทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
ค่ะ
ที่ล่าสุดนะคะ วันนี้มีการประกาศแต่งตั้งดร.สมประวิณนะคะ ขึ้นดำรงตำแหน่งรองผู้จัดการใหญ่ประธานกลุ่ม EIC ค่ะ โดยวันนี้นะคะทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ได้ประกาศแต่งตั้งดร.สมประวิณ มันประเสริฐดำรงตำแหน่งรองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงาน Economic Intelligence Center หรือว่า EIC ซึ่งมีผลการตั้งแต่วันนี้นะคะก็คือวันที่ 18 เมษายนเป็นต้นไปค่ะ โดยจะเข้ามารับหน้าที่นะคะเป็นผู้นำทัพในการบริหารภาพรวมของ EIC ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานกลยุทธ์ของธนาคารไทยพาณิชย์ ในการสร้างงานวิจัยเศรษฐกิจมหภาคเชิงลึก และงานวิเคราะห์ผลกระทบในภาคอุตสาหกรรม และสามารถสนับสนุนแผนยุทธศาสตร์ของธนาคารไทยพาณิชย์ ในการเป็นธนาคารที่ดียิ่งขึ้น หรือ To be a better bank ได้อย่างแข็งแกร่ง และสร้างการเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ โดยดร.สมประวิณนะคะได้ให้มุมมองเกี่ยวกับแนวทางการบริหารศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจว่าสังคมไทยนะคะกำลังเผชิญกับความท้าทายสำคัญ 2 ประการ ประการแรกก็คือวิกฤตโควิด -19 และสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนทำให้เห็นว่ากำลังเผชิญกับโลกที่มีความไม่แน่นอนสูง และประการที่ 2 ก็คือกระแส disruption ครั้งใหญ่ของโลกที่กำลังเกิดขึ้น ได้ก่อให้เกิดระเบียบโลกใหม่ ที่ส่งผลต่อทั้งวิถีทางเศรษฐกิจและสังคมค่ะ ดังนั้นบทบาทสำคัญของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ ก็คือการสร้างงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ ด้วยการให้ข้อมูลข่าวสารที่ลึกและครบถ้วน รวมถึงการเชื่อมโยงตรรกะและการวิเคราะห์ เพื่อทำให้เห็นว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร ภายใต้เงื่อนไขปัจจัยแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ
บทวิเคราะห์ต่างๆนะคะ ช่วยทำให้ทั้งผู้ประกอบการทั้งนักลงทุนสามารถที่จะวางกลยุทธ์การลงทุนได้อย่างเหมาะสมตามสถานการณ์ละค่ะ